ก็วันนี้ผมจะเกินหนึ่งห้าเกมฮอนนะผม กับวิโลทันเด มามาต้นเกมที่สี่ฮะสกอร์ไม่มีอะไรมา เจอเดสวูดอ่าโมนาดมาแก๊งผ่าหัวช็อตแล้วยังไงแม่งหันไปล็อกขาแล้วตบแล้วหายเลยโอ้โห ไอ้เหี้ยชุดเดียวหัวเต้เกือบลอย โดนไปก่อนนะครับตอนนี้สกอร์ แปดต่อสองนะฮะสี่จะแย่ตอนนี้เซช็อกกิ้งมาโอ้แอคเคิร์ใส่โล่ให้แล้วกิ้งไม่ถึงด้วยนะครับ เลเวล อ่าปลาอย่างงี้ก็หลบได้ดีฮะ ทันเดอร์เกิดมาอีกครั้งครับไปล่าง
It's just extra crispy time.
เซช็อกเจอไล่อยู่สามตัวครับรอดไหมเวลหกมาพอดี พาไปก่อนนะครับเจอช็อกกิ้งสวนมาแล้วยังไงครับนอตาย skill หนึ่งช็อตไปแล้วโอเคเซช็อกเก็บสองแต่ว่าตายเหมือนกันเตทูดู มาไปดอน skill มาฮะแล้วล้มไม่ได้ช็อตไปอีกทีนึงอ่ะได้มาหนึ่งตัว อ่ะตีตื้นมาเป็นเก้าต่อห้า
Terrific.
ฝั่งเรามีทันเดอร์โมนาดในโตมีในโตเล่นนะ มาเบดอนแล้วก็เชลช็อคนะครับผมน่าจะมาด้วยกัน สามตัวล่างนะ ฝั่งห้ามีเดสวูนะครับมีเดโว ผู้ดูนะครับแอคเคิร์ดแล้วก็ เลเวนล ไปเอามานะครับช็อกกิ้งมาแล้ว มาพา ป้าอ้าวโดนดิกลงมาดิ ลงมาดิ เออ
Already you lie broken and
ไอเชลช็อกมีออร่าลดก่อด้วยเนี่ยใกล้เชลช็อกก็ skill แรงขึ้นแต่มันอัพมาป้าไม่รู้ ออร่าลดเกาะเวท
Illusion.
อ่า skill หนึ่งก็กดใส่ศัตรูนะครับจะช็อตเป้าหมายไปนะ ห้าเป้าหมาย skill สองก็พาหัวศัตรูปาบ แล้วก็สามารถพาใส่หัวตัวเองได้ใส่หัวเพื่อนได้วิ่งไวแล้วก็พาแล้วเห็นวอร์ดด้วย ulti ก็คือพาทั่ว map อ่าเป็นฮีโร่ที่ skill ไม่ได้ซับซ้อนอะไรหนึ่งสองคลิกให้โดนศัตรูแค่นั้นเอง ulti ก็ ulti ไป แต่ต้นเกมมันค่อนข้างโหดอยู่ ป๊าบ เออเอ้ยโอ้โห เรียบร้อย อ้าวทันเดอร์ ผ่าได้คิวเฉยอะเดโวโอเค ไม่ต้องกอหรอกมั้งเออมันก็แค่ ulti ผ่า มาสกอร์เริ่มตีตื้นครับไป
Is electric.
มามาไปดอน skill ไปแล้วครับเจอช็อกกิ้ง ปาบ เอ้ยมันล็อกขาไปแล้วผ่าแล้วช็อตเรียบร้อยครับเอาคืนไง เอาคืนโดนตบเลนกลางโอ้โหเดี๋ยวโวว้ามาแล้วดึงแม่นซะด้วย ถอยก่อนเพื่อน ยังไง
Clever.
มันวอร์ดไว้ดิ อ่ะแห่ไปสามตัวมันเข้ามาสามมาสี่เหมือนกัน แล้วเดวนอเดินเข้ามาจ้าเอ๋เดินมาโอ้แล้วโดนเดโวดึงมากัดก่อนโอ้โหอดช็อตอ้าวในโตสกิลช่วยอยู่ฮะแล้วแอร์เคิร์นมาไป สกิลหนึ่งไล่ช็อตไปก่อน พาหัวบ้าเรียบร้อยได้ไปตัวหนึ่งโอ้โหฮูดูฮูดู แม่ฮูดูปักสาวอยู่อันนี้ไปแล้วไปไหนพายเคยทีหนึ่งอะโมนาดได้ฮะโอ้โหเดดวูด ตบหอยความไป อันตีจะมาแล้ว เจ็ดวิ แต่เลือดแม่งเต็มหมดเลย
Terrific.
ทีแรกครับเอาเป็นดับอิน อันนี้
My power reaches far, no matter you run.
ถ้าเราขาโดนนี่หน้าสั่นเลยเนี่ย <laughs> รีเจนโอเคเล่นบนรีเจน
Storm clouds gather.
เข้ามาทางตรงน
I'm still coming at you.
ี้ ดันเลยเออ โดนตบแล้วในโมนาจะโดนไหม ไปครับพาหัวช็อตเรียบร้อย ตายอะไม่เคยบอกโอ้โหไม่ทันอันตีเลย อันตีไม่ทันเลย
Far, no matter you run.
นะข้างล่างมาครับ ดึง มาเร่งดันบนอยู่ <laughs> เอาไม่ไปตัดคีบป่ะ เลยไม่กล้าเดินลึกเข้าไปเออ
Terrific.
เฮ้ยโดนแล้ว ล็อกขา ไม่น่ารอด <laughs> มันได้บิงแล้วเดดวูด สิบนาทีครับบิงแล้วเดดวูด ชิบหายแล้วตอนนี้
Storm clouds gather.
ลูนแยกล่าง ไปครับวาไปช่วยล่างฮะ ข้างล่างมีประเด็นนะครับมาไปดอนตายไปก่อน ผ่าเอมานออ้าวจะช็อกทีเดียวเอออ้าวหูดูว่าปากกันตีมา
You hear the thunder's roar.
แล้วหนีไปไหนแล้วผ่าหัวไปครับโอเค
The air is electric.
ไปกดรีเจน ดิ ตรงนี้ผ่าหัวแก้วอร์ดดิ
Extra crispy.
Time.
อือหือศัตรูวอร์ดวอร์ดเยอะจริง ในป่านะครับ หน้าป้อมหลังป้อมมีหมดเลย ข้างหน้าข้างหลัง
Storm clouds gather.
โอ้โห ข้างล่างวอร์ดเยอะจัด หลอกบิงเลยฮะ โอ้โหสงสัยกลัวเข้าไม่ทัน เอาไอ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 วอร์ดโมนามันเป็นวอร์ดปกติแล้วเหรอ
I'm
แต่ก่อนถ้ามันเดินชนมันก็เห็นนี่วะ
When you hear the thunders roar,
อ่าโอ้โหตัวจริงเอ้ย
it's already too late.
บิงหลบ ก่อน
Terrific.
เนี่ยมันเดินชนมาแก้ไปแล้วอะอ๋อศัตรูมีวอร์ดฟ้าตรงนี้
I am the storm.
อ่าตอนนี้สกอร์นำแล้วสิบแปดต่อสิบเจ็ด
My power is mine, no matter
อ่าช็อตเกียร์คีไปก่อน
who.
อ่า skill หนึ่ง cooldown ก็สองวิเท่านั้นนะครับ สามารถช็อตได้รัวๆปาบสวย นอมา มายืนนิ่งครับสู้เลยนอสู้ เฮ้ย โอ้โห โดนละนอสองหนึ่งไม่ถือว่าลุมปาบ เรียบร้อย อ่ะ ไปดูทันเดอร์ต่อฮะ
Roar.
โอ้โหอ่าแล้วเกมเปลี่ยนเล็กน้อยเดี๋ยวดูมา อ่ะได้วูดตบมาไปได้ไปแล้วรอ ไล่ตีหอยอยู่อะรีเจนมาปาไม้สโล แล้วเอ้ย มันกิ้ง กิ้งหรอ มอเดบูได้ไปสอง
My power beckons death.
รุนปลอม บนแตกแล้ว
You can't stop a storm of death.
มันมีตบแล้วไม่อ่ะผ่าโอ้เจ็บ ช็อตอีกทีหนึ่ง
The air is electric.
<laughs> ตอนเกมถือว่าเป็นตัวที่ skill ต่อเจ็บอยู่เหมือนกันฝั่งข้ามสาย strength สี่ตัวเลยวะ strength สี่เลยนะเนี่ยเดโวแอคเคิร์ดเลมอนอเดดวูดตัว
Terrific.
strength แข็งแข็ง
Well, you're grounded. <laughs> Clever.
นอบอกเอากันไว้ก่อนเว้ยเซอร์วินก่อน
The air is electric.
เดี๋ยวเอากันเวทละพาขายเข้าทีนี้เฮียแม่งกันเวทกันเป็นแถวเลย
I'm still coming at you. Terrific.
ไปตรงข้ามออล่างห้าตัวแล้วแต่ว่าเรามีวอร์ดอยู่ อย่ามาแก้อีกย้ายตำแหน่งวอร์ดได้แล้ว
Grounded.
โอ้โหดูดิวอร์ดเยอะจัด วอร์ดฟ้าไม่ถึงหรอตรงนี้ไม่ถึงอ่ะนิดเดียว อ่าอห้าก็ดันดิรออะไร นี่มีการติดตรงการเดโวแอบอยู่ตรงนี้ เอากลางเอาป้อมกลางฟรี ก็เหมือนเดดวูดมามาแล้วใครจะโดนตบ <laughs> ในโตหรือทันเดอร์เอามีบิงทั้งคู่
Still coming at you.
ไปก่อนจ้าเอาในโตนี่ไง <laughs> เรียบร้อยตบไปก่อนล็อกที่หลังครับแล้วโดนป่าไม้ ไม่รอดตัวแล้วต้องมีใครโดน เอาหน้าโดนเดโวดึงมากัดนะโอ้โหสวยแล้วฮะ และยังพยายามดิ้นรนอยู่ครับห่อหมกตัวเองไปแล้วมาดูทันเดอร์เจอเคิร์ดครับสองกับหนึ่งไปไหน รอ skill หนึ่งช็อตอีกทีหนึ่งได้เคยไปตัวหนึ่งครับ แล้วไฟยังไม่จบครับทันเดอร์บิงมาช็อตผ่าต่อ อ่านะครับช็อตอีกทีหนึ่งเอาครับเหลือหนึ่งหนึ่งกับเลวานอมานาจะหมดผ่าหัวไปก่อนมาดีนอ นอ skill หนึ่งไปนอที่เดียวนอ เก็บไปสี่
No one is going to save you.
อ่าได้ไปสี่ตัว
The air is electric.
นอไม่มีอะไรเลยมั้ง มีเอลเดอร์เพิ่งซื้อมั้ง เอาเป็นกิมมอ อ่ากิมมอ skill หนึ่งเหลือหนึ่งจุดหกจากสองวิ ulti แล้วหกสิบสี่วิอ่ะ มา
The air is electric.
เฮ้ยในโตกดเห็นมาฟ้าผ่าก่อนนะ โตยิงอติตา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 เรียบร้อยสวย ใครว่ามาครับผู้ดู
Storm clouds gather.
โอ้ยโดนสาบแล้ว นอลงไปตีเลยมันโดนสาบแล้วโอ้โหแต่นอโดนสารอยู่อะนอบอกลงมาโอ้โหตายเซทันเดอร์ ไอ้เคยออกอะไรสมุดผักแต่วันเลย อ๋อผักใครวะ <laughs> เอามาผักใครละแอร์คืนไอ้ห่างเป็นแทงออกสมุดผักเฉยเลย มาแก้ใครอะ แก้ในตัวโดนนี่ในตัวเวลาตีอะ
The Hellborn have destroyed a Legion Tower.
Storm clouds gather.
ไปดันไป
Terrific.
กดเทสอยู่
My power beckons death. Clever.
ลุนกล่องดับเบิลอ่าโดนไอ้บูตบอีกแล้วล็อกโอ้โหแม่งห่อ <laughs> อ้าวห่ออย่างเงี้ยโดนดึงมากัดต่อเรียบร้อยโอ้โหมาน่าดูองศานะโดนทุก skill ที่มีมาอันเดอร์พาไปก่อนนะ ทีเดียวป้าโอ้โหไม่ได้ kill เลยว่ะประตูเสียสามมาได้แต่
When you hear the thunder's roar,
assist ไป
it's already too late.
อ่าเดี๋ยววัวก็ตายครับเหลือตัวเดียวว่าฮูดู ในตัวบิงมาครับผ่าหัวเดมก่อนเจอแล้วไปไอ้ขึ้นมา ไปช็อตสวย
Already you like rope.
เอ้ยมีไอ้เคิร์ดมาเบดอนเฮียทรงแม่งเหมือนไอ้เคิร์ดเลย ไปเคิร์ดอยู่ฝั่งประตู ตัวกลางๆอ่ะตัวกลางๆอ่ะใช่ไหมเป็นตัวกลางๆกระดูกกระดูกอ่ะ
My power.
ไอ้มาเบดอนก็เหมือนทรงไอ้เคิร์ดเลยอ่ะ ปกติมันเป็นปลาหมึกนี่นะ
You're grounded.
อันนี้แม่งฮีโร่ทรง คล้ายๆกัน กลางๆกระดูกกระดูก ไอ้เคิร์ดเป็นไอ้เคิร์ดเป็นกระดูกอยู่แล้วใช่ไหมโลโก้หน้ามันอ่ะ นี่กระดูกกระดูก
The air is electric.
เอาเป็นตุ๊กตานะครับ ตอนนี้ก็สิบห้าคิวไปแล้วตายหนึ่งอิมมอร์ทัลไปแล้ว
Coming at you.
เพราะว่าตายตัวที่หนึ่งนะโดนเดดบูตบหลังจากนั้นก็กลับมาอิ่ม รอเลดไหม ดึงเฮ้ยโอ้โหเดดบูบอกกูสาล็อกขาอุตส่าห์ล็อกแต่ว่าก็จบสวยอยู่ครับทันเดอร์มาพาช็อตไอเขาใส่โลให้จะช็อกกิ้งมาตายครับโอ้โหตีผ่าแต่ว่า ผ่าไม่ทัน <laughs> ไปไหนอู้จะช็อกเก็บสองครับเดโวดึงมาครับแล้วนายโตมายิงช่วยครับผ่าไปได้ไปไปไหนล่ะโอ้โหหมดตีอีกแล้ว ต้นเกมของเราแรงว่ะ งานบยอมแพ้นะครับ
I'm still coming at you.
โอ้ต้นเกมมาดีนะ กลางๆเรียบร้อย มาลอกคอนคอนไม่ไหวหรอกนี่ อันนี้มันไม่คอนเลยไป ปุปุปั่นมัน <laughs> ปลุกปั่นปลุกปั่นอันนี้มันฮึดเลยนะมันมีลูกฮึดเลย
You can't stop a storm of death.
แต่เคยไม่ออกมาผักชิ้นแรกมันทำไมวะ มาออกมาผักอะไร โอ้เราโคเด็กเลยเหรอทันเดอ
Loud noises, and I make the loudest ones.
ร์
My power beckons death.
ตบ มาครับยิงตาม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 อ้าวมีไฟเบสเหรอโดนเบิร์นมานาหมดแล้ว มา โอ้โดนนอไล่ตีบิงมาโคเด็กจีดเอ้ยโดนสกิลโดน ทิปหายช่วยไม่ทันนะไม่เป็นไรแล้วเอ้าเดโบดึงไอ้เคยกลับไป โอ้โห เดโบมีไปแล้วเด้าละ
Storm clouds gather.
ไปฟาร์มสักหน่อยแล้วกัน จอเวทไม่ออกนะตอนนี้เอาเป็นตุ๊กตาแทนเนาะหรือเดี๋ยวออกทีหลัง ถ้าถามว่าจอเวทกับตุ๊กตาไหนแรงกว่ากัน
The air is electric.
ถ้า ถ้าศัตรูมีกันเวทเยอะๆเนี่ยจอเวทแรงกว่าถ้าศัตรูมีเลือดเยอะตุ๊กตาแรงกว่า แต่ว่ามันคนละแบบอะ เหมือนถ้าศัตรูมีก่อเวท ก็จอเวทแก้ ตัวเลือดเยอะตุ๊กตามันใช้คนละแบบแต่มันก็ออกคู่กันได้ อืมราคาใกล้ๆกันป่ะจอเวทน่ามันอัพได้สามคันน่าจะแพงกว่า นี้สองพันหก
My power
จอเวทน่าจะ น่าจะสามสี่พัน เลเวลสาม แล้วจอเวทก็
beckons.
ทำให้ skill creep แรง อันนี้เขาเรียกว่าตัดเลือดใช่ไหมตัดเลือดไม่ให้ศัตรูเลือดเด้ง อาร์ อาร์ วี คือตัดเลือด <laughs> อันนี้คือตัดเลือดฮอน อันนี้ไว้ไว้ตัดเลือดไม่ให้ ตัวที่ regen เลือดได้ดีได้ได้ regen เพราะมันเป็นพิษ นี่ฮะลดการฟื้นฟู เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสามวิอ่า ตัว regen เลือดไวก็ใช้ตัวนี้
Storm clouds gather.
มาพาช็อต
The thunder's
โอ้มันเปิดตีอยู่ชิปหายแล้วเดดวูดมาล็อกตบโอ้โห หายเลยฮะผิดตำนาน หายวับเลย นีโร่มันก็ยังนิ่มอยู่อะเลือดมันพันเจ็ดเดดวูดตบทีนึงหายเลย เราขาแล้วตบหน้าสั่น ตบแรงยังวะไอ้เหี้ยตบพันห้าเลยเหรอ แต่ว่ามันโดนไอ้รถก่อนจากการจับขาแล้วก็ลูกตาด้วยมั้ง
Defend your buildings, damn it!
ดึงอ่าโดนมาไม่ดอนและกัดไปก่อน เชช็อกกิ้งช่วยฮะโอ้โหแล้วสไลด์หนีไป ไงฮูดู ถ้าสาบก็ตายแล้ว สาบไปไหมไม่สาบ สาบเอ้ยไม่ไม่โดนสาบไม่โดนสาบ ไม่รอดวะรอดวะรอดโอ้โหไม่รอด เอาละครับ ยังไงอะจังหวะนี้ในโตบิงมายิงในมานอเข้าหลังอะโดนเบิร์นมานาหมดโอ้โหนอไม่ได้สวน ไป เรียบร้อยครับ บาแลกล่าง ไปป้อมล่าง ในตัวแม่งมีบิงโซโล่เลนอได้เลย บิงมาอันตีแล้วมันมี skill ยิงแล้วแบบ กระเด็นนะนะติด stun เดี๋ยวนอก็สวนไม่ได้เลยครับพอหมด stun แม่ง mana หมดละ <laughs> skill สองไม่ได้หนึ่งไม่ได้ มาไปตังค์ซื้อโคเด็กอีกคันหนึ่งแล้วออกยัง อ่ะตีบ้านไป โอ้เราตีไกลสี่ตัวเลยเนี่ยมีตีใกล้ตัวเดียวคือเชฟช็อค อันนี้ บิงเยอะอยู่เหมือนกันมีบิงสามตัว โอ้ยโหแล้วนอเข้ามาเลยครับมาดอนสไลด์หนีแล้วมันปาโดนลงมาตันคู่โอ้ไฟนี้สี่จะแย่ทันเดอร์ล่วงไปก่อนแล้ว ยังไงฮะ โดนกัดโดนสาวมาไปดอนตายตามในโตยิงโอ้โหแอคเคอร์เมียนติ ไอช็อกไม่อยู่อ่ะไฟนี้เสียไปสองตัว เราเกิดแป๊บนึงครับนาทีนึง มาจะเกิดละสามวิ สามสองหนึ่งมา วางมาก่อน เฮ้ยเชช็อก โอ้เชช็อกโดนอยู่สามสี่หนึ่งครับแต่ว่าแข็งอยู่ทันเดอร์ผ่านได้ไปสองแล้วมาจอร์ดเดดวูดโอ้โหเก็บไปสามไอ้นี่จะตายฮูดูโอ้โหมีไปเลยดอไม่งั้นตายแดดไอ้นี่แล้วเดี๋ยว มีโล่ไปเลยดอเก็บไปสี่เดี๋ยวโวขอตัวหนึ่งขอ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 ไอ้โคเด็กฉี่แล้วโอ้โหแล้วอันนาย ไอ้ผู้จะตายนานแล้วนะแต่แบบเหมือนโชคตารอ damage อินทันเดอร์ มันมีไปเลยดอโดนดูซับ damage ไว้ คุ้ม โอ้โหเกินมาได้ห้าตัวเลย ไปครับจีจี นะเพิ่งยี่สิบหกนาที ยังเกิดกันไว้อยู่ เรียบร้อยบิงมาช็อตไปก่อน อ๋อยอกดูดเลือดหมู่เหรอลองสมุนผักใหม่มือสายฟ้า แอคเคิร์ด เล่นเป็นสายแครี่เลย
My power beckons death.
ไม่ไม่มีวอร์ด ไปบน
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
The air is electric.
โอ้มีสี่พันไม่เอาของนะ เจ้ากระทาฟ้าละ
Storm clouds gather.
แม่ก็ได้คอเด็กเวลห้าละ ไป
My power.
โอ้โหอะไรนายโตบิงมาเอาไอ้นี่ก่อนเลยพูดูดาเซทันเดอร์ เฮ้ยนายโตนะที่นายเก็บไปเรวนอร์ไม่ใช่เหรอ
Terrific.
<laughs> นะตัดพูดูได้ไปก่อน ออกเป็นรีสกิล
I'm still coming at you.
ปาบตบไปหนึ่งนะเอา เดอร์รอผ่าอยู่ไปผ่าไปก่อนหนึ่งที รีสกิลกำลังมาส่งโอ้ยโดนจับขาเอ้ย โอ้ยมาช็อตสวนก่อนนะครับโคเด็กมี ป่าวิ่งหนีก่อนนะเอ้ยวนาตีช่วยครับป่า รีเลย รียังครับรีแล้วป่าอีกทีหนึ่งได้ไปหนึ่งโคเด็กช็อตเรียบร้อยครับเก็บไปอีกสอง อ้าวแล้วคอนเลยครับโอ้โหเรียกคอนทำไมไม่เสียบาแรกเลย ยอมซะแล้ว เราจะไปที่ยี่สิบห้าตัวครับไปแล้วบ๊ายบาย